อื้อหือ เส้นใหญ่ เย็นตาโฟค่ะ เมื่อวานนี้หลานชายกิน อืม วันนี้เรากินกันเลยค่ะ ไม่เห็นถ้วยนะคะ เยอะเลยค่ะ อร่อยค่ะ อืม แซ่บ ไอ้กุ้ง อืม มีตับด้วยค่ะ ตับค่ะ อืม ลูกชิ้นค่ะ อืม อร่อยมากค่ะ เผ็ดมากเลยค่ะ อืม ซดน้ำก่อนค่ะ อากาศอย่างเงี้ยกินเย็นตาโฟกินก๋วยเตี๋ยว อร่อยมาก สเปรย์คำเนี่ย นี่ค่ะวันนี้ไม่ค่อยร้อน ถ้าร้อนก็กินไม่ไหว มีกุ้งตัวโตค่ะ สี่สิบบาทเองค่ะ เมื่อวานเห็นหลานชายกิน น่าอร่อย วันนี้ก็จัดมาหนึ่งถ้วยค่ะ นี่ค่ะเส้นใหญ่เย็นตาโฟร้านหน้าบ้านเราเอง อืม อร่อยค่ะ ผักไม่มีแล้วค่ะ อันนี้ขายดีมากเลย กลมกล่อมไม่ต้องปรุงเย็นตาโฟ หาง ชิ้นใหญ่ๆนี่ค่ะ อืม ไปครึ่งจานเลย ไม่แพงยกนี้ ไม่แรง เผ็ดดี อืม เผ็ดต้อง น้ำมูกไหลแล้วค่ะ แสบท้องเลยค่ะ อืม นี่ค่ะเผ็ดมาก อันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมช่อง ชอบกินชาแนล ถ้าคนไหน ชอบกินก็อะไรค่ะ ชื่นใจเลยค่ะ ยังไงก็วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่ค่ะชอบกินชาแนลค่ะสวัสดีค่ะ